บทที่ 299 สตรีคที่ชนะ 3 เกม ใบหน้าของถังซานมีหน้าตาขี้เล่นไม่น่าแปลกใจเลยที่เสือดาวเลือดทองตัวนี้กล้าที่จะเข้าร่วมการต่อสู้แบบทีมนองเลือดปรากฏว่าเขาไม่กลัวความตายแต่ความสามารถในเลือดสีทองของเขาคือ teleport กล่าวคือเมื่อเขาพบกับวิกฤตที่ร้ายแรงเขาสามารถออกจากสนามรบได้อย่างรวดเร็วด้วยการเผาสายเลือดสีทองของเขาเองและ teleport จากระยะไกลแม้จะอยู่ห่างจากโคลอสเซียมก็ตามโดยธรรมชาติแล้วไม่มีทางที่จะตายได้น่าเสียดายที่เขาได้พบกับตัวเอง และมันก็ไม่โชคดีจริงๆ หลังจากถูกพายุหิมะทรมานเป็นเวลานาน การบริโภคเสือดาวนั้นยอดเยี่ยมมาก และเมื่อเขาพบกับอาการจิตกะอย่างรุนแรง เมื่อจิตสำนึกของเขาฟื้นจากความเจ็บปวดเพียงไม่กี่นาที พลังแห่งเลือดของเขาก็ถูกกลืนกินไป ถังซันส่วนใหญ่ไม่มีกำลังส่งทางไกลอีกต่อไป เจ้าเป็นอสูร เสียงของเสือดาวสั่นเทาด้วยความกลัวอย่างแรงสำหรับพวกคุณอสูรบางทีฉันอาจเป็นถังซานพยักหน้าให้ขาวและศิลปะท้องฟ้าที่ลึกซึ้งก็กลืนพลังของสายเลือดสีทองอย่างรวดเร็วและตัดพลังสุดท้ายของเสือดาวตัวนี้ออกไปในสนามรบพายุหิมะค่อยๆหายไปและโคลอสเซียมทั้งหมดก็เงียบการต่อสู้ดำเนินไปนานกว่า 20 นาทีและทีมลำแสงสกาเลตก็หายตัวไปในพายุหิมะเป็นเวลา 15 นาทีเมื่อพายุหิมะค่อยๆหายไปและร่างทั้ง5ของทีมเชเรกก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งในสายตาของผู้ชมทั้งหมดอสูรเสือดาวก็หายตัวไปพูดให้ถูกคือมี4คนหายตัวไปภายใต้การปราบปรามของพายุหิมะเสือดาวจรัสแสงทั้ง4ตัวไม่มีกระดูกเหลืออยู่เลยแต่พวกมันเพิ่มเลือดสดบางส่วนลงบนพื้นสีแดงเข้มเท่านั้นมีเสือดาวเพียงตัวเดียวที่ตัวใหญ่ที่สุดและมีขนสีทองคลานอยู่บนพื้นแต่หัวของมันก็ระเบิดทีมเฮดช็อตชื่อเสียงสมควรได้รับอู่ปิงจี้ยังคงยืนอยู่ข้างหน้าดูไร้ความรู้สึกและหน้ากากก็ปิดบังใบหน้าของเขาเกือบทั้งหมดมีเพียงตัวเขาเองเท่านั้นที่รู้ว่าในการต่อสู้ในตอนนี้จริงๆแล้วเขาไม่ได้ทำอะไรเลยและเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าถังซานทำอย่างไรเขาแค่ปล่อยองค์ประกอบน้ำแข็งเพื่อควบแน่นน้ำแข็งและหิมะตามแผนของถังซานการต่อสู้จบลงแล้ว ทีมลำแสงสกาเลตถูกทำลายล้างและแม้แต่เจ้าของสายเลือดสีทองก็ไม่สามารถหนีจากชะตากรรมของการถูกยิงหัวได้นักพนันส่วนใหญ่แพ้เกมนี้ อย่างไรก็ตามในเวลาต่อมาเสียงโห่ร้องดังก้องเหมือนภูเขาที่ส่งเสียงคลื่นสึนามิก้องไปทั่วโคลอสเซียมทีมเฮดช็อตทีมเฮดช็อตทีมช็อตเฮด มุมปากของถังซานกระตุกเขาต้องการใช้วิธีนี้เพื่อทำให้โคลอสเซียมตกใจนั่นเป็นสาเหตุว่าทำไมเขาถึงระเบิดหัวเงินแต่เขาไม่คิดว่าเขาจะถูกเรียกว่าทีมเฮดช็อตตลอดเวลาท้ายที่สุดทีมเชเรกคือตำแหน่งที่เขาพลาดไปชัยชนะ3นัดติดต่อกันทีมมนุษย์ชัยชนะ3นัดติดต่อกันในขณะนี้กี้และเลือดก็วิ่งเข้าไปในร่างกายของถังซานและวิชาเสวียนเทียนก็วิ่งด้วยความเร็วสูงเขาได้ติดตามพลังของสายเลือดของอสูรช้างอันดับ9และเสือดาวอันดับ9และเขาไม่สามารถระงับพลังในร่างกายของเขาได้อีกต่อไปหลังจากที่ผมกลับไปวันนี้ผมต้องศึกษามัน ไม่คาดคิดทีมยิงหัวของเราโอ้ไม่นะทีมเชเรกชนะอีกแล้วพวกเขาเป็นมนุษย์รวมกันใครจะหยุดพวกเขาจากการก้าวไปข้างหน้าไม่ได้ให้เราตั้งตารอเกมที่4ของพวกเขาด้วยกันเถอะมาเล่นกันตราบใดที่พวกเขาต้องการผู้สูงศักดิ์พวกเขาต้องชนะ10เกมติดต่อกันฉันเชื่อว่าเกมต่อไปของพวกเขาจะน่าตื่นเต้นยิ่งกว่าเดิมในเวลานี้ทีมเชเรกในสนามได้เดินไปที่ทางออกภายใต้การนำของอูปิงจี้แล้วและลิงอสูรกระหายเลือดด้วยท่าทางที่ซับซ้อนทักทายพวกเขาทั้ง3เกมจบลงแล้ววันนี้พวกเขาสามารถออกจากโคลอสเซียมและกลับไปที่สถาบันไถ่ถอนได้ในที่สุดยินดีด้วยกับชัยชนะของคุณอีกครั้งอสูรกระหายเลือดกล่าวอย่างแห้งๆด้วยเงินเราจะไปวูปิงจี้พูดอย่างเย็นชาหัวใจเขาเลือดออกและเงินของโรงแรมก็ถูกจ่ายไปตลอดโชคดีหลังจาก3เกมรายได้น่าจะเยอะโอเคไม่เป็นไรฉันไม่รู้เมื่อไหร่คุณจะมาที่เกมที่4ฉากที่4ถังซานตอบการสอบสวนของลิงอสูรกระหายเลือดมันขึ้นอยู่กับอารมณ์3เกมก่อนหน้านี้เป็นการฝึกซ้อมครั้งใหญ่สำหรับทั้งทีมแต่ถังซานก็เห็นปัญหาบางอย่างในทีมและคู่ต่อสู้ที่พวกเขาจะเผชิญหน้าต่อไปก็จะแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้นวันนี้มีสายเลือดสีทองแข็งแกร่งอยู่แล้วไม่มีใครสามารถพูดได้ว่าในอนาคตจะมีผู้แข็งแกร่งที่มีสายเลือดระดับที่1ที่แข็งแกร่งหรือไม่บางทีอาจมีผู้มีอำนาจระดับ9จำนวนมากในหมู่ฝ่ายตรงข้ามพวกเขาสามารถต่อสู้กับปัจจุบันของพวกเขาความแข็งแกร่งใช่ไหมแม้ว่าเขาจะทำได้เขาก็ต้องเปิดเผยสิ่งต่างๆมากขึ้นดังนั้นหลังจาก3เกมนี้พวกเขาต้องสรุปเพิ่มเติมวิ่งเข้าไปและปรับปรุงความแข็งแกร่งของพวกเขาเมื่อกลับไปเมื่อจะเข้าร่วมในเกมที่4แล้วไม่ต้องกังวลนี่เป็นสิทธิ์ของคุณแม้จะผิดหวังบ้างแต่ทัศนคติของอสูรกระหายเลือดนั้นเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนมากเห็นได้ชัดว่าทีมชเรกที่ฆ่าเสือดาวได้ทำให้เขาต้องเผชิญกับมาแล้วทั้ง3เกมมีความเกี่ยวข้องในระดับหนึ่งใน3เกมทีมชเรกซึ่งไม่เคยมองโลกในแง่ดีถูกสังหารไปตลอดทางและประเภทของคู่ต่อสู้ที่พวกเขาเผชิญหน้านั้นแตกต่างกันในแต่ละครั้งแต่ดูเหมือนว่าพวกเขาสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ประเภทใดก็ได้ซึ่งน่าตกใจเงินรางวัลสำหรับการต่อสู้แบบทีมในโคลอสเซียมนั้นสูงมากในการรบแบบทีมแรกทุกคนจะได้รับรางวัลเป็นเหรียญ1เหรียญเหรียญที่2เป็น2เหรียญที่3เป็น3และอื่นๆแม้ว่าจะไม่ใช่รางวัล2เท่าแต่หลังจาก3เกมนี้ทีมได้รับเหรียญองค์ประกอบทั้งหมด30เหรียญนี่เป็นเงินจำนวนมหาศาลสำหรับเผ่าอสูรหากเกมต่อมายังคงชนะสตรีได้จะมีโบนัสเพิ่มขึ้นภายใต้การนำของลิงอสูรกระหายเลือดทั้ง5คนเปลี่ยนเสื้อผ้าถอดหน้ากากและออกจากโคลอสเซียมอย่างเงียบๆหลังจากที่อูปิงจี้ถามเกี่ยวกับถังซานและยืนยันว่าเขาไม่ได้เข้าร่วมการแข่งขันอย่างต่อเนื่องสิ่งแรกที่เขาทำคือการตรวจสอบแม้ว่าค่าห้องจะทำให้เขารู้สึกลำบากใจมากแต่ในที่สุดเขาก็ได้เงินเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อยในครั้งนี้ เงินทุนของทีมทั้งหมดถูกเก็บไว้ในสถานที่ของอูปิงจี้ก่อนซึ่งทำให้พี่ใหญ่คนนี้ที่ให้ความสำคัญกับเงินรู้สึกสบายใจมากขึ้นทำไมเราต้องไปตอนนี้อูปิงจี้ถามถังซานกลับไปเรียนที่วิทยาลัยถังซานส่ายหัวและพูดว่าเราอาจจะตกเป็นเป้าหมายของคนอื่นแล้วอย่ากลับไปที่โรงเรียนไปที่ภูเขากันเถอะดีอูปิงจี้และคนอื่นๆย่อมไม่คัดค้านการตัดสินใจของถังซานมนุษย์อย่างพวกเขาชนะ3เกมติดต่อกันในการต่อสู้แบบทีมนองเลือดถ้าไม่มีอะไรมันเป็นเรื่องปกติที่จะถูกโคลอสเซียมตกเป็นเป้าหมายมากำจัดสตอกเกอร์กันก่อนทั้ง5คนกำลังเดินอยู่ในเมืองที่พลุกพล่านถังซานตั้งใจซื้อเสบียงอาหารจากนั้นทั้ง5ก็เดินไปตามขอบเมืองไปยังเทือกเขาเคอร์ลีทันทีที่เขาเข้าไปในภูเขาเคอรี่ถังซานก็ปล่อยพลังจิตออกมาอย่างเงียบๆด้วยลมปราณของจักรพรรดิเงินสีน้ำเงินที่ปกคลุมลมหายใจของคนทั้งห้าในป่าที่เต็มไปด้วยต้นไม้พวกเขาเดินอย่างรวดเร็วในภูเขาและป่าไม้เปลี่ยนทิศทางตลอดเวลาและชะลอตัวลงจนดวงตาของหลิงซีเทียนมองไม่เห็นภัยคุกคามควรจะโยนทิ้งไปถังซานค่อยๆช้าลงในเวลานี้ท้องฟ้าค่อยๆสว่างขึ้นและรุ่งอรุณกำลังจะมาถึงเราจะหาที่พักผ่อนกันไหมแม้ว่าดูไบจะถูกทุกคนพาไปแต่เขาก็ยังหายใจไม่ออกหลังจากการสู้รบเขาเดินไปมาจนสุดทางเขาเหนื่อยมากไปหาที่พักผ่อนเถอะเธอมากับฉันขณะที่เขาพูดถังซานมองหาทิศทางเดียวและเดินต่อไปจบคำพูดของสามปรมาจารย์การต่อสู้แบบทีมจะดำเนินต่อไปนี่เป็นความพยายามครั้งแรกของถังซานในการนำมนุษยชาติให้ลุกขึ้นและเป็นช่วงเวลาที่รวบรวมหัวใจของผู้คนการต่อสู้แบบทีมจะเริ่มต้นขึ้นในโครงเรื่องใหญ่หลังจากการต่อสู้แบบทีมมันจะเป็นการเดินทางไปยังศาลบรรพบุรุษและรูปลักษณ์อันงดงามของทวีปนางฟ้าจะค่อยๆเปิดเผยให้ทุกคนได้เห็น